ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า
อ๋อค่ะ
จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันตึงไง
ค่ะมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โอ้โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่65เรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันทนได้ไง
อ๋อทนได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
ปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอสาวเขามาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้สิป้าเขา
อืมอือฮึ อืม
ว่าป้าอีกคนก็กินดี
ค่ะกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
ป้ากิน2 กล่องนะ
เห็นไหมคะ 2กล่องนะคะเห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
กินไปสองกล่องค่ะ ก็ ค่ะ
หายปวดแล้ว
พอค่ะค่ะ
อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกปวดไขข้อนะคะปวดเอวแล้วก็ปวดขานะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการของท่านได้นะคะก็สำหรับใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างดีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา